โอเค สวัสดีท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ครับเรามาชม หกล้อลากพ่วงอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นเป็น Isuzu Forward เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นรถ หกล้อใหญ่ ของ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สองร้อยสี่สิบ เครื่องรหัส ซี เอช เค หนึ่ง ครับ
แปลงหน้าครับ
เกียร์ธรรมดา หก สปีดเดินหน้า เจ็ดเกียร์ถอยหลัง
เราอู่ซุ่นชัย
เป็นระบบเบรกลมล้วนทั้งคันครับ ก็คือเบรกแห้ง เรียกง่ายๆคือเบรกแห้งนะครับ เบรกแห้ง
จัดทรงโดยสมชายเทอร์โบบ้านหลวงนะครับ
ก็คันนี้อ่า ลากลูก แปลงลากลูกด้วยนะครับ ต่อลำโพงลากลูกด้วย คันนี้ก็เป็นกระบะ แผงข้างอลูมิเนียมครับ กระบะอลูมิเนียม พื้นก็พื้น น่าจะเป็นพื้นเหล็ก
แล้วก็ปลายแหวน
นะครับ
ท้าย ฝานะครับ
ดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ ดูด้านข้างก่อน ก็จะเป็นยางผ้าใบนะครับ เป็นยางพัน สิบจุดศูนย์ศูนย์ อ่า ขอบยี่สิบ กระทะชุบ ขอโทษ ขอโทษครับ ไม่ได้ชุบ เป็นกระทะอลูมิเนียมเลยเนี่ย
สี่ศูนย์
เออ อลูมิเนียม แล้วก็มีแหวน แหวน แหวนครอบน็อตครับ แล้วก็ดุมเหลือง ตรงกลางชุบ
สปอร์ตไลท์
อย่าง อย่างวาวครับ วาวจัดเลย
ชายเทอร์โบบ้านหลวงนะครับ
โอ้ แบบคือ เนียบมากคันนี้
ล้อแปลงหน้า
ล็อกได้ปะ โอ้โห นี่ มีนวม นวมด้วย ผ้าใบครับ ผ้าใบข้าง คันนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่ที่โคราชนะคันนี้นะ น่าอยู่ที่โคราช ท่อออกด้านหลัง สองข้างนะครับ แฝดสาม แล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยวออกกลางอีกสามใบนะครับ กระบอกดำ โหกระบะทรงนี้คือแบบ แข็งแรงเลยนะ แข็งแรงเลยทรงนี้ เกียร์นะครับ สเปาเบรก เครื่องครับ ซี เอช เค โอ้โหโล่งๆเลยคือแบบ ไม่ได้ปิดเลยเลย เหมือนว่ามันจะสูงกว่าเดิมหรือเปล่าตัวนี้ ไม่มั่นใจว่าเวลาแปลงหน้ามันต้องยกหัวเพิ่มหรือเปล่านะตัวนี้นะ ซี เอช เค หนึ่ง ครับเฮ้ยขอไปครับ หก เอช เค หนึ่ง สองร้อยสี่สิบมา ด้านด้านซ้ายครับโอ้ด้านซ้ายก็เป็นแปลงประตูโรบอคอปแล้ว นี่ครับประตูโรบอคอป ก็เอาของโรบอคอปมาใส่ก็จะใส่ได้พอดีมีอยู่คันหนึ่งครับที่ว่าใช้ประตูของอ่าประตู giga หน้า giga แท้คันนั้นก็คือของ ทีมงานสมหวังครับเป็น เอฟ เอส สามหกศูนย์ สิบสองล้อนะครับคันนั้นก็คือ ประตู giga แท้เลยคันนั้นนะ แต่คันนั้นไม่รู้ว่าวันนี้มาหรือเปล่านะปกติก็น่าจะวิ่งงานด่วนอยู่งานด่วนผลไม้คันนั้น อ่ะดูด้าน ด้านซ้ายกันครับ ด้านซ้ายก็จะประมาณนี้นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวออกกลาง คืออยากได้ยินเสียงเลยว่าเสียงเป็นยังไง ถังน้ำมันก็สีเอฟเฟกต์ อู่ซุนชัย หล่อมากครับ งาน paint หลังกระบะงาน paint ตัวนี้ของช่างอ๊อฟซุนชัย อ่าช่างอ๊อฟครับอู่ของช่างอ๊อฟ สวยจัด กริบเลย เหมือนอะไรรถทัวร์เลยนะ คมดีเลย ซูมดูอะซูมดูหน่อย
ขาดครับ
เออ
นั่งเป็นหมู่กัน
สวยสวยสวย ตัวลูกครับตัวลูกก็เป็นยางเรเดียน ยาง สิบเอ็ด อาร์ นะครับ
ก็ล้อ หัวพ่วงสีเหลือบนะครับ
ผ้าใบปิดเต็มเลย ห่างสองคาน
ก็มากับพี่แอดครับ ฝากช่องหน่อยพี่
ช่องบัตทักแอดเพชรบุรีครับกับเพจและบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทย
ครับผมเข้าไปติดตามกันได้ครับผม
โอเค โอเคครับ ตามนั้น อ่านี่ครับ ขออันนี้ก็เป็นตัวลูก โอ้ นี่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 
ล้อเหลือง
มีกระได ลงพื้นด้วยนะ มีกระไดลงด้วย อย่างสวยเลยคันนี้คือแบบสวยจริงๆสวยจัดเลย อ่าคันนี้ก็พลอยชนกอีกหนึ่งคันนะครับ ของบ้านพลอยชนกอีกหนึ่งคัน คันนี้ก็จะเป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ สองศูนย์ครับ แปลงหน้าเหมือนกัน ก็คันนี้ก็ของ ผลงานจากอู่สม <laughs> อู่ซุ่นชัยนครปฐมนะครับ หน้า Giga custom เอ custom ด้วยนะครับ แล้วก็ คันหน้าสิบน็อตครับ เป็น King of Truck ตัวใหม่ล่าสุด อันนี้ก็เหมือนรถใหม่อะนะ เหมือนน่าจะยังไม่ค่อยได้วิ่งงานเท่าไหร่ หรือเปล่า อ่า อาจจะวิ่งแบบคือวิ่งได้ไม่นานไง โอ้โหหม้อ ไซส์ใหญ่สุดเลยดีกว่า อ๋อเครื่อง อ๋อรถน่าวิ่งงานแบบอยู่นะครับ รถน่าวิ่งงานอยู่ เพราะว่า ห้องเครื่องเขอะแล้ว สีม่วงเหลืองครับ โทนม่วงเหลือง ก็มาแนวแบบ อ่า ยังไงดี จะบอกว่า เป็นแนวแบบให้ความรู้สึกแบบว่าไทยๆอะ ไทยๆสวยๆ ความเป็นไทยอะ อืม ลายไทยครับ ลายแบบลายคลาสสิกบ้านเราเลย ก็จะมาแนวแนว paint แบบนี้นะครับ ประมาณเนี้ย ตัวลูกก็สามคานยี่สิบสองล้อครับ ก็คือรถที่ส่วนใหญ่ของพลอยชนกก็จะเป็น สั่งสามคานนะ หัวสิบล้อ ห่างสามคานโอ้ซุนชัยนครปฐม พลอยชนก นี่นะครับ คู่นี้สวยมาก โอเค
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling.